สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ผัดกะเพราเด็กหอกันนะคะ มีอะไรก็ใส่นะคะ ใส่ทุกอย่างนะคะ ผัดกะเพราเด็กหอ ก็มีเครื่องนะคะ ก็มีพริกไทยกระเทียม พริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะ ใส่หมูสับ นิดหน่อยนะคะ พอให้ได้กินคนละ จานนะคะ นี่ก็คืออาหารเด็กหอนะคะ ที่มีอะไรเราก็จะทำกินกันแบบนั้นนะคะ มีผักอะไรเราก็ใส่ อันนี้ก็จะมีผัก มีมะเขือ สัพยาแล้วก็มี กระเจี๊ยบเขียวนะคะ มีอะไรเราใส่แบบนั้นนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดต้มนะคะ ถ้าเรากินเหลือ เรากินไม่หมด เราก็สามารถที่จะเอามาผัดกะเพรา ส่วนอันนี้ก็เป็นต้มพะโล้นะคะพะโล้ขาหมูนะคะ ก็เอามาปนกันได้นะคะ เหลืออย่างละนิดละหน่อย เอามาทำเมนูใหม่ของ เด็กหอนะคะ มีอะไรก็ต้องประหยัดนะคะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ อาศัยแค่ให้อิ่มท้อง พอได้มีสติปัญญาไปเรียนกันนะคะ นี่ เราก็ใส่ไปเลย ขาหมูกับข้าวโพดต้มนะคะ ขาหมูอันนี้ก็เป็น ต้มพะโล้ขาหมูนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ซอสง่วนเชียงนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่ซอสง่วนเชียง ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อยนะคะ พอให้เป็นกระสาย ผัดต้องให้แห้งนะคะ อย่าให้เป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ ผัดกะเพราเด็กหอต้องแห้งนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่มะเขือกันนะคะ กับกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เราก็จะผัด เราจะไม่ผัดถึงขนาดสุกเละนะคะ ผัดแค่ พอสะดุ้งไฟนะคะ จะได้อร่อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ นี่ค่ะ ดูให้ดีนะคะว่าน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไปค่อนช้อนนะคะ เราก็คนต่อไปอีกสักประเดี๋ยวนะคะ พอให้มะเขือกับ กระเจี๊ยบสะดุ้งไฟนะคะ แล้วเราก็จะต้องมาใส่ ใบกระเพรานะคะ พอดีเลยพริกอ่อนของบ้านไร่วังพยอม ตอนนี้ยังไม่ติดเม็ดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ใส่นะคะ อันนี้ก็เป็นพืชผัก ในบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ นี่ ใส่ใบกะเพราลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ผัด แบบนี้เลย โอ้ยกลิ่นหอม หิวเลย นี่ น่ากินไหมคะ นี่คือผัดกะเพราเด็กหอนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกะเพราเด็กหอนะคะ ถ้าใครอยู่หออาจจะเคยทำกินกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่เคยอยู่หอก็คงจะไม่รู้จักนะคะ สำหรับผัดกะเพราเด็กหอแบบนี้นะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ